สวัสดีค่ะ มาพบกันเป็น งวดแรกนะคะ กับวัน งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นงวดวันแรงงานแห่งชาตินะคะ เลขเด่นก็จะมีเลขแปด รองสามนะคะ หาก ท่านใดชอบก็พิจารณานะคะ ส่วนเลขที่ชอบส่วนตัวก็จะมีเลขแปดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนา ที่จะ ชักชวนให้เล่นการพนันแต่อย่างใด หากชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ